สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องของ Ruankaew mobile channel ช่องให้ความรู้เกี่ยวกับมือถือแอปพลิเคชันและเน็ต VPN รวมถึงเรื่องราวต่างๆที่มีประโยชน์กับท่านผู้ชมและท่านผู้ชมสนใจนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะขอวิเคราะห์นะครับในภาษาของ RMC หรือว่าประสบการณ์ในการใช้งานในส่วนของเน็ต VPN กับ APN นะครับ หลายคนนั้นนะครับเข้าไปการตั้งค่าของเครื่องนะครับในส่วนของ จุด เข้าใช้งานนะครับ ซึ่งก็มีความเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายได้ เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้นะครับ ตรงไหนที่จะใช้งานให้ถูกหรือให้ผิดนะครับ ก็ลองมาวิเคราะห์ดูนะครับ ซึ่งในมุมมองของ RMC นั้นเป็นเพียงความเห็นนะครับ ไม่ได้ในมีเหตุจูงใจที่จะเสนอแนะในการเข้าใช้งานในส่วนของ การตั้งค่า APN นะครับ แต่ว่าในระบบ ของ VPN นั้นก็เป็นที่ยอมรับทั่วไปนะครับ ว่าเราสามารถใช้งาน VPN ได้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็คงจะมีลิงก์ โหลดในส่วนของ คลิปนะครับที่เกี่ยวข้องกับการใช้ ข้อกฎหมายที่จะเล่นในส่วนของเน็ต VPN ได้นะครับ ซึ่งก็ อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะเข้าไปทดสอบทดลองดู หรือว่าอธิบายในเหตุผลในส่วนที่สามารถอธิบายได้นะครับ เข้าไปดู จุดการตั้งค่าของเครื่องนะครับ ในส่วนของ การใช้งานอินเทอร์เน็ตนั้นนะครับ ก็จะมี จุดเพิ่มเติมนะครับ หลายคนนั้นอาจจะไม่ทราบนะครับ หรือว่าทราบแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เราจะเข้าไปในส่วนมันจะมีในส่วนของ VPN นะครับ ในส่วนของ VPN เราก็สามารถตั้งค่าในส่วนของ การใช้งานต่างๆนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าหากว่าเราใช้งานแอปไหนนะครับ แอปนั้นก็จะโผล่ขึ้นมาในส่วนของ VPN ทันทีนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ลบนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปในจุดของ VPN นะครับ ถ้าหากต่อแอปไหนนะครับ แอปนั้นก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนสุดนะครับ ผมจะคลิกออกจากหน้าจอก่อนนะครับ ผมจะทดสอบเป็น step ให้กับ หลายคนที่ไม่เข้าใจนะครับ ผมจะคลิกเข้าไปที่ RMC ProNet นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้ใช้ในส่วนของ SIM2 นะครับ เอาง่ายๆว่าแจ้งให้ทราบก่อนแล้วก็แล้วกันนะครับ มี ProLine นะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ หากแอปนี้มีการเชื่อมต่อนะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อการเชื่อมต่อเกิดขึ้นนะครับ เราก็จะออกจากหน้าจอนะครับ ผมก็คงจะยกตัวอย่าง ให้พอเห็น ทางที่เราใช้งานเท่านั้นเองนะครับ คลิกเข้าไปที่การตั้งค่าของเครื่องเลยนะครับ แล้วผมก็จะคลิกเข้าไปในจุดของเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ จุดเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราคลิกเข้าไปในส่วนของ การใช้งาน VPN นะครับ ซึ่งผมได้ทำการเชื่อมต่อ แอปที่ชื่อว่า RMC ProNet เห็นไหม ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมต่อแอปไหน HTTP Injector นะครับ ถ้าต่อตรงนี้ก็จะมาขึ้นอยู่ตรงด้านบนสุด ถือว่าเป็นการเชื่อมต่อระบบ VPN นะครับ ซึ่งเป็นการ เชื่อมต่อโดยเครือข่ายนอกระบบในส่วนของ กับ ค่ายบริการที่เราใช้งานนะครับ แต่ว่าอาศัยสะพานซิมเท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตที่จะออกมาจากหน้าจอนะครับ เพื่อที่จะคลิก เข้าไปในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้รอสักครู่นะครับ ผมก็จะคลิกเข้าไปที่การตั้งค่าของเครื่องใหม่นะครับ แต่ว่าอาจจะอยู่คนละจุดกันนะครับ ในส่วนของ APN นะครับ คลิกเข้าไปตรงเพิ่มเติมนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของ VPN จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของ APN จะอยู่ในส่วนของเครือข่ายมือถือนะครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอหยุดในส่วนของ แอป เน็ตฟรี ที่ทำการเชื่อมต่อก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในการที่จะอธิบายนะครับ ในส่วนที่ผู้รีวิวนั้นมีประสบการณ์ในการเข้าใช้งานนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับที่จะคลิกเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปจุดเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนเครือข่ายมือถือจะเป็นในส่วนของเครือข่าย APN นะครับ เครือข่ายมือถือ VPN นั้นนะครับ จะต่างกันในส่วนของ VPN นั้นนะครับ จะใช้ เขาเรียกว่าเป็นระบบ การ เชื่อมต่อเครือข่ายนอกระบบของค่ายซิมนะครับ แต่ว่าอาศัยสะพานเน็ตเท่านั้นเองนะครับ เช่นอาศัยสะพานในการที่เรามีโปรนะครับ อาศัยสะพานคลื่น ของค่ายซิมนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้เน็ตจากซิมนะครับ ในส่วนของ APN นั้นนะครับเป็นการอธิบายแบบภาษาชาวบ้านเราก็คือ เป็นการตั้งค่าของเครือข่ายที่ให้บริการซิมนั่นเองนะครับว่าถ้าหากเราจะใช้งานในส่วนของ ซิมระบบ 2G 3G 4G 5G นะครับ เราก็สามารถเข้าใช้งานได้แต่ถ้าหากเข้าใช้งานไม่ได้นะครับ เขาก็จะมีข้อแนะนำนะครับซึ่งเราสามารถคลิกเข้ามาใน ชื่อจุดเข้าใช้งานนะครับ ว่า เห็นไหมฮะตรงนี้ก็คือผมก็ใช้งานตามปกตินะครับซึ่งก็จะมีอยู่ 2ที่นะครับเอาง่ายๆว่า 2H Internet นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ 2H MMS นั่นเองนะครับ ตรงส่วนอื่นนั้นเป็นการทดสอบทดลองดูนะครับซึ่ง ถ้าหากว่าเราตั้งค่าเครือข่ายใหม่นะครับหรือเข้าใช้งานในเครือข่ายใหม่ที่ไม่ใช่ในส่วนของ True Internet นั้นก็จะไม่สามารถที่จะ ถ้าหากว่ามีโปรเน็ตเราใช้งานนะครับ หากว่าเราไปตั้ง การตั้งค่าในการใช้เน็ตใหม่เราก็จะไม่สามารถที่จะเข้าใช้งานในเครือข่ายของซิมนั้นได้นะครับ แต่สามารถที่จะเข้าไปใช้เครือข่ายอื่นได้ นะครับซึ่ง ต้องแจ้งว่า ในระบบถ้าหากเป็นการตั้งนะครับก็จะมี IP ที่ IP ของเครื่องนะครับไปโชว์นะครับตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังในการใช้งานนะครับซึ่ง อาจจะมีค่าใช้จ่ายตามมาทีหลังได้นะครับ แต่ในส่วนลูกครึ่งนั้นนะครับก็จะมีลักษณะลูกครึ่งก็คือว่า ถ้าหากเราตั้งค่าในส่วนของ 2H Internet ตามปกติก็จะไม่มีปัญหานะครับแต่ว่า ถ้าหากเป็นซิมในค่ายของ 2H Internet นะครับแต่เราไปตั้งค่าในส่วนของ ผมจะยกตัวอย่างคลิกเข้าไปใน Free Internet นะครับ ผมเปลี่ยน ลักษณะเป็นการทดสอบนะครับ ผมคลิกเข้าไปนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นภายในนิดนึงนะครับ เป็นการตั้งค่าในส่วนของ การใช้งานในเครือข่ายอื่นนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงส่วนนี้อาจจะไม่ใช่ True นะครับแต่ว่า เมื่อเราตั้งในส่วนนี้เสร็จนะครับเราก็สามารถที่จะ เชื่อมต่อเครือข่าย โดยใช้เน็ต VPN ร่วมด้วยนะครับตรงนี้ผมใช้ทดสอบใช้เครือข่ายอื่นนะครับแต่ไม่บอกว่าเครือข่ายไหนนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็จะออกจากหน้าจอตรงนี้แล้วก็เห็นออกจากหน้าจอนะครับ เดี๋ยวขอ หน้าจอออกเห็นไหมฮะก็อาจจะมีค่าที่อืดลงมานะครับไม่เป็นไรครับอาจจะช้านิดนึงนะครับ ถึงไปตั้งเครือข่ายอื่นนะครับเราคลิกเข้าไปที่ YouTube นั้นนะครับ เดี๋ยวก็ขออนุญาตที่จะออกจากหน้าจอตรงนี้นิดนึงอัปเดต ในส่วนของ หน้าจอนิดนึงนะครับ คลิกเข้าไปใหม่นะครับ ก็มารอดูกันนะครับว่าถึงเปลี่ยนไปเครือข่ายอื่น แล้วเน็ตเห็นไหมฮะ ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ก็คือออฟไลน์อยู่นั่นเองนะครับลองอีกครั้งก็ได้นะครับ เพราะมันไม่ใช่เครือข่ายเดียวกันเห็นไหมฮะลองอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งที่3นะครับ แต่ว่านะครับลูกครึ่งแบบนี้นะครับ เราเอาแอปเน็ต VPN นะครับไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็ได้ที่สามารถเชื่อมต่อติดได้นะครับ ผมจะลองคลิกไปที่ RMC ProNet นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ เห็นไหมฮะ การเชื่อมต่อนั้นติดนะครับ การเชื่อมต่อนั้นติดเราก็ออกจากหน้าจอตรงนี้นะครับ คือใช้ซิม1แล้วก็ตั้งค่า APN เป็นอีกเครือข่ายหนึ่งนะครับแต่ว่า ใช้เน็ต VPN ช่วยแอปเน็ต VPN ช่วยนะครับแล้วก็มาคลิกเข้า YouTube ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแบบลูกครึ่งนะครับ ซึ่ง จะ ไม่สามารถ ทราบ IP ได้นะครับเพราะว่า เป็นการอาศัยสัญญาณ สะพานซิมนั่นเองแต่สามารถใช้งานเน็ต VPN ได้นะครับเห็นไหมฮะ จะช้าจะเร็วนั้นก็ขึ้นอยู่ กับปัจจัยหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพมือถือ คลื่นเน็ตของค่ายเน็ตนั้นที่เป็นสะพานซิมนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมก็จะมองเห็นว่า ลูกครึ่งนั้นนะครับก็สามารถที่จะเล่นเน็ต VPN ได้นะครับซึ่งก็ผ่าน APN ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ ในข้อตรงนี้ก็ควรระมัดระวังนะครับเราเล่นเน็ต VPN น่าจะดีกว่านะครับปลอดภัยในการที่เราจะเข้าใช้งานก็แนะนำหลายท่านนะครับที่อาจจะไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะ คาดไม่ถึงนะครับว่าเราจะควรจะ ใช้งานในตรงจุดไหนนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าหากไม่เข้าใจก็คงจะต้องเข้าไปดูในคลิปข้างล่างนะครับเพื่ออธิบายในส่วนของ ข้อกฎหมายหรือต่างๆที่ได้ ถามจาก เอาง่ายว่าได้จากการแบ่งปันของเพื่อนๆสมาชิก ยูทูบเบอร์อื่นที่ได้ นำมานะครับนำมาเสนอหรือแบ่งปันให้เป็นที่เข้าใจกันพอสมควรนะครับวันนี้ Ruankaew mobile channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจ วันนี้ก็คงจะถือว่าเป็นประสบการณ์หรือว่าเป็นบททดสอบให้พอทราบนะครับว่าเราจะใช้งานอย่างไรให้ถูกต้องนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ตั้งแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมาบรรยากาศภายในวัดรัตนานุภาพพบว่าประชาชน